ทำไมผมยังรู้สึกว่าเทรดแล้วยังได้ได้เสียๆแล้วก็พอร์ตยังขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยครับ
โอเคก็จริงๆก็เกือบได้แล้วนะแต่ทำไมพอได้แล้วก็ยังตกลงมามันไม่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกจะบอกว่าเราไม่รู้อะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราไม่รู้อะไรเลยไม่สามารถปั้นมาเป็นสิบ สิบเท่าแน่นอนเริ่มจากเท่าไหร่นะเริ่มจากหมื่นไปไปเท่าไหร่
ไปแสนสาม
ไปแสนสามลงมาเท่าไหร่
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าหมื่นเจ็ด
ก็ลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะคิดว่ามันผิดพลาดเพราะอะไร
คิดว่ามันผิดพลาดอย่างแรกเลยก็คือมั่นใจเกินไปครับเราคิดว่ามันจะกลับแต่มันไม่กลับแล้วก็ไม่ได้ตั้ง เอส แอล ไว้ด้วยคิดว่ามันจะกลับขึ้นไปแต่มันไม่ขึ้นมันทุบลงแล้วก็
ปล่อยลาก
ใช่ครับปล่อยลาก
อ่ะโอเคทีนี้ต้นตอมันเกิดจากอะไรอารมณ์ไหม
อารมณ์ด้วยครับกลัวอุตส่าห์เราปั้นมาได้แล้วแล้วมันใช้เวลาครับ
อ่ะมันใช้เวลามาสักพักหนึ่งเลยถ้าจะคัดไปเนี่ยโอ้โหมันสมองมันต่อต้านสมองมันต้องการให้เราสู้ต่อสมองมันต้องการให้เราประหยัดพลังงานเพราะว่าเราทำมาสักพักแล้วไงแล้วการที่เราไม่กล้าคัดเป็นเพราะอะไรเราออกหลอตใหญ่ด้วยใช่ไหมตอนแรกที่ปั้นมาจากหมื่นมาเป็นแสนสามตอนนั้นก็ยังตามระบบใช่ไหมตาม system เลยตอนนั้นก็เทรดตามแผนการแต่พอไอความมั่นใจเนี่ยมันก็คืออารมณ์อารมณ์หลงใช่ไหมแล้วพอใส่ไปปั๊บจังหวะที่พลาดไม่คัดใส่ต่อไหม
ก็ใส่ต่อครับ
เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นเป็นยังไง
ตอนแรกอะผมกะจะเก็บสักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วออกหลอดก็ตามระบบอยู่ครับพี่แล้วคือมันขึ้นไปอ่ะมันบวกแล้วแหละบวกประมาณพันกว่าแล้วทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่ามันต้องขึ้นไปอีกมันยังไม่ถึงเป้าเลยมั่นใจจัดคิดว่ากะจะเก็บสักประมาณ ห้าร้อยถึงพัน pip แต่มันไปไม่ถึงไงครับแล้วอยู่ๆมันขึ้นไปบวกสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ทุบลงมาลบไปเกือบประมาณหมื่นละแล้วก็คิดว่าจะคัดดีไหมวะแล้วมันก็ลงไปสามหมื่นก็รอดูว่ามันจะกลับไหมลงไปทีห้าหมื่นละไม่ไหวแล้วผมก็เลยตัดใจคัดทิ้งดีกว่าคัดไปเจ็ดหมื่นกว่า
โอเค over lot ไหม
over lot ครับ
over lot ด้วยนี่ไงมันเกิดจากอะไรอะเริ่มต้นมันเกิดจากความโลภก่อนแล้วความโลภมันเกิดจากอารมณ์ไงมันก็คืออารมณ์อะที่เรา over lot เป็นเพราะอะไรอะเพราะเราควบคุมตัวเองไม่ได้หรือเปล่าจะบอกว่าสำคัญนะเรื่องรายละเอียดเล็กๆเนี่ยสำคัญมากเลยไม่ว่าจะเป็นการนอนการกินใช่ปะการที่เราออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอถามว่ามันเกี่ยวอะไรนะครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะมันเหมือนวันนั้นอะที่เราวิ่งอะวันนั้นตารางวิ่งเท่าไหร่ยี่สิบแปดกิโลใช่ปะวันนั้นเราวิ่งไม่จบวันนั้นวิ่งได้เท่าไหร่
วันนั้นวิ่งได้ประมาณสิบห้าโล
สิบห้าโลอ่ะเป็นเพราะอะไรถึงไม่สามารถซ้อมตาม process ได้
เหมือนแบบมันท้องเสียครับ
อ่าไปท้องเสียท้องเสียเนี่ยเหตุมันมาจากอะไรอะ
ก็เรื่องของการกินครับ
แน่นอนเราต้องอาจจะไปเผลอกินอะไรโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะตั้งใจใช่ไหมพอเราซ้อมไม่ได้พอเราซ้อมไม่ถึงเพราะเราปวดท้องคำถามคือเวลาเราไปแข่งอะเราจะได้ตามเป้าหมายไหม
ก็ไม่นะครับ
เห็นไหม รายละเอียดเนี่ยสำคัญมากนะนักกีฬาระดับโลกนะครับที่เขาเก่งทั้งคู่อ่ะเออเก่งทั้งคู่อ่ะซ้อมเท่ากันปัจจุบันเนี้ยโลกมันเปิดแล้วอ่ะปัจจุบันนี้ความรู้มันเปิดแล้ววิทยาศาสตร์การกีฬาก็มีพร้อมสองคนเนี่ยมันจะชนะกันที่อะไรรู้ป่ะสองคนเนี่ยมันชนะกันที่รายละเอียดนะใครเก็บรายละเอียดได้ดีกว่ากันใครเก็บรายละเอียดได้มากกว่ากันถูกไหมเก่งทั้งคู่ซ้อมดีทั้งคู่อ่ะคือการเป็นนักกีฬามันไม่ใช่แค่คุณซ้อมดีคุณนอนดีคุณกินดีสามอย่างนี้มันไม่พอประเด็นคืออะไรไหมในการใช้ชีวิตอ่ะไอ้สามสิ่งนี้ก็คือวินัยใช่ไหมครับแต่วินัยในชีวิตของคุณน่ะดีหรือเปล่าเวลาที่คุณพักอ่ะคุณออกไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเปล่าคุณออกไปปาร์ตี้คุณบอกคุณไม่ได้กินนะแอลกอฮอล์แต่วันเนี้ยคนในปาร์ตี้ hang out กันชนแก้วกันคุณไปติดไข้หรือเปล่ามันเจือนกันที่รายละเอียดเล็กๆตรงเนี้ยกลับมาที่การเทรดนะทำไมผมถึงบอกให้ทุกคนอ่ะโฟกัสเรื่องรายละเอียดเล็กๆมันไม่ใช่แค่เทคนิคจิตวิทยาครับแต่มันคือเรื่องวินัยในชีวิตเหมือนเช่นเดียวกันมันคือเรื่องวินัยในชีวิตเช่นเดียวกับนักกีฬาคำถามคือวันนี้ถ้าเรากินไม่ดีอะเราไปกินน้ำตาลแบบนี้คำถามคือเราจะควบคุมตัวเองได้ไหมไม่ได้นะเรานอนไม่ดีอะเรานอนไม่พออะตื่นขึ้นมาเราควบคุมตัวเองได้ไหมใช่ปะคือมันเป็นจังหวะบางทีเราอาจจะนอนไม่ดีกินไม่ดีแล้วเรามาเทรดอะจากที่เราปั้นมาใช่ไหมจากหมื่นไปเป็นแสนจากแสนไปเป็นแสนสามแล้วตอนแรกเรามีระเบียบวินัยที่ดีแต่จังหวะเวลาวันนั้นน่ะเราต้องประเมินตัวเองให้ออกอะคือเราต้องประเมินตัวเองว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะทำไมเราถึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้วะทำไมเราถึงเหลี่ยมแตกวะเหมือนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาใช่ไหมที่เรามีการวิ่ง long run น่ะที่พี่บอกว่าให้เราอะลองพิจารณาตัวเองหน่อยลองประเมินตัวเองหน่อยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่สามารถวิ่งตาม process ได้ทั้งทั้งที่เราเนี่ยจะแข่งเดือนมกราประเด็นคืออะไรไหมตอนเนี้ยยี่สิบแปดโลเรายังทำไม่ได้ process มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำถามคือผลลัพธ์มันจะออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแปลว่ารายละเอียดเล็กๆสำคัญป่ะเราต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่างการเทรดการทำธุรกิจเช่นเดียวกันนะไม่ใช่แค่การเทรดหรือการเล่นกีฬาอย่างเดียวนะครับการลงทุนการทำธุรกิจเนี่ยชนะกันที่รายละเอียดเล็กๆใครละเอียดมากกว่ากันคนนั้นชนะ